รีวิวการใช้งาน 7 ปีกับ Galaxy Z Flip 1 มือถือสำหรับคน introvert อย่างแท้จริงสรรเสริญนักข่าวมือถือ สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับการใช้งานของเจ้าตัว Galaxy Z Flip 1 นะครับหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าใช้งานแล้วรู้สึกว่าเกิดปัญหากันไปหลายคนนะครับแต่ผมเนี่ยยังโคตรโชคดี ที่ยังมีปัญหามีอาการนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้งานมันได้แบบเครื่องหลักเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับ 5 ข้อดีสำหรับของเจ้าตัว Galaxy Z Flip 1 ที่ในการออกแบบของเขาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยอยากจะใช้งานเจ้าตัวนี้อยู่ ข้อแรกนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย เห็นจอด้านนอกของมันไหมจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะบ่นว่าเฮ้ยแต่ตอนแรกๆที่มันออกมาเนี่ยมันโคตรจะเทพเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้นะที่มือถือแบบ flip เนี่ยนะครับ ตัวจอนอกของเขาเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับแต่ว่ามันก็แลกกับการที่ Screen Time หรือว่าในการใช้งานคือคนที่เลือกที่จะใช้มือถือรุ่นนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะ get away จากเจ้าตัวมือถือนะครับหรือว่าเฮ้ยอยากจะใช้มือถือให้มันน้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ยเลยมีเจ้าตัวจอนี้ขึ้นมาเพื่อสำหรับในการดู message เฉยๆไม่สามารถตอบได้เพราะดูสังเกตมือถือสมัยนี้เนี่ยเราใช้เจ้าตัวจอนอกนะครับ ด้านนอกตรงนี้ในการที่ตอบหรือว่าไม่ว่าจะการเป็นการพิมพ์รองรับแอปทุกแอปนะครับณตอนนี้เนี่ยมันทำได้แบบนั้นแล้วซึ่ง ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณน่ะเลือกอยากที่จะแบบอยู่ห่างจากเจ้าตัวมือถือหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยพอใช้มือถือมากๆแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายนะครับอยากจะออกมาจากโลกอันวุ่นวายตรงนั้นเนี่ยเจ้าตัวมือถือ Flip 1แบบนี้เนี่ยมันดีมากๆเพราะอะไรรู้ไหมเวลาที่สมมุติว่าคุณอยู่ ใช้ทำงานอยู่นะครับแล้วปิดเจ้าตัวฝาลงเนี่ยนะครับแล้วก็ดูเจ้าตัว message เนี่ยจริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเห็นแค่ไม่รู้เห็นมองเห็นกันหรือเปล่านี่เห็นปะ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยนะครับก็คือเวลาแล้วก็วันที่นะครับแล้วเวลาที่คุณสไวป์ไปด้านข้างเนี่ย คุณก็จะเห็นแค่ ไอคอนของมันเท่านั้นเอง ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า เห็นแค่ไอคอนสมมติว่ามีอีเมลมาเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเมลเฉยๆนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถกดเข้าไปดูได้ถ้าเกิดเราจะเข้าไปดูเนี่ยเราจะต้องเปิดเจ้าตัวมือถือออกมาเพื่อจะเห็นนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการ ลดการมองจอได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนข้อต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของ ที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแม้ว่ามันจะน้อยนิดมากๆนะครับ 3,300 mAh ก็ตามแต่ว่าถามผมว่าอยู่ได้เต็มวันไหมประกอบกับการใช้จอนอกนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจ ในการที่เหมือนกับเฮ้ยเราต้องเสพติดโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเนี่ยมันอยู่ได้เต็มวันแล้วถามว่า Screen on Time เนี่ยก็ยังประมาณเกือบ5ชั่วโมงนะครับณตอนนี้เกือบ5ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าเป็น สำหรับมือถือ3ขนาดแบตเตอรี่ 3,300 mAh เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่3เนี่ยเรื่องนี้ที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือ มันเชื่อมกับเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นแหละ เพราะว่าแบตเตอรี่แม้ว่าจะให้มา 300 3,300 mAh ก็ตามนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวชาร์จไวของเขาเนี่ยชาร์จไวตัวนี้ชาร์จเต็มไวมากนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันให้มาน้อยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีมากๆ เพราะว่าเวลาที่สมมติผมตื่นเช้าผมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยผมจะไม่ชาร์จแบตนะครับ จะไม่ชาร์จเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าผมตอนเช้าเนี่ยก็จะเริ่มชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ทำนู่นทำนี่แล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันเหลือต่ำมากๆเนี่ยสำหรับมือถือที่ ความจุแบตเตอรี่มันเยอะมากๆเนี่ยบางทีผมชาร์จได้ไม่เต็ม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้เต็มตลอดนะครับ แม้ว่าชาร์จไวมันจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่าแบตเตอรี่มันให้มาไม่เยอะไงนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับก็คือ body ที่โคตรบาง ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ เพราะว่า ใช้มาก็เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันบาง ความรู้สึกเนี่ยจับไปเนี่ยรู้สึกว่ามันบางจริงๆนะครับ แล้วก็สีเสือของมันเนี่ยมันดูแบบไฮโซ high class มากเลยนะครับ ความบางทุกคนเนี่ยตอนนี้กำลังมองหาความบางความเบานะครับในตัวของมือถือถ้าสังเกต ตอนนี้มือถือเขาแข่งกันเบา แข่งกันบางอย่าง Samsung ก็ S25 Edge ถูกไหมนะครับณตอนนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยคนที่ถือมือถือบางๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันดู high-end มากๆนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะพับหรือว่าจะกางของเจ้าตัว Galaxy Z Flip 1เนี่ยผมหยิบขึ้นมายังไงเนี่ยทุกคนมันก็ยังว้าวอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็น color tone ที่มันดูแบบ แล้วก็หน้าจอเล็กๆที่มันดูเหมือนหุ่นยนต์อ่ะเหมือนมีตาสองตาอะไรเงี้ยผมว่ามันดูสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นรีวิวของการใช้เจ้าตัว Galaxy Fold 1 ของผมไปแล้วนะครับ จะรู้ว่าเฮ้ย ทุกอย่างมันดีหมด แต่ว่ามันจบเนี่ยที่ Android 12 นะครับ Android 12 เนี่ยจริงๆอ่ะคือณตอนนี้มันก็ยังรองรับพวกแอปธนาคารได้อย่างสบายใจนะครับ แต่ว่าในตัวของ Galaxy Z Flip 1 เนี่ยนะครับ มันรองรับ ในตัวของ Android 13 นะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้ใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยโหเขากระโดดกันไป Android 10 Android 16 อะไรประมาณนี้ Android 15 16 17 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมเองเนี่ย ถ้าแอปที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้อย่างแอปธนาคารที่จะต้องโอนเงินต่างๆเนี่ย เจ้าตัว Android 13 เนี่ยยังอยู่ได้อีกสบายๆนะครับ อีกหลายปีเลยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนตามข่าวเนี่ย ตอนนี้พวกแอปธนาคารหลักๆเนี่ยนะครับ จะเริ่ม ให้ minimum Android version เนี่ยจะเริ่มประมาณอยู่ที่ Android 9 Android 10 ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ Android 13 เนี่ยยังใช้ได้อีกแบบ คุณไม่ต้องห่วงเลยมันใช้ได้อีกนานมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนอัปเดตนะครับอาการที่เจอในตัวของตัว Galaxy Z Flip 1 นะครับมีอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกที่ผมเจอนะครับก็คือในเรื่องของยังเหมือนเดิม จอเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ดูแบบ ชัดๆนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนี่ ผมไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ คือมันจะมีอาการจออมเขียว นิดหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ารับได้ไหมนะครับ ณ ตอนนี้ของผมเนี่ย รับได้นะครับ เพราะว่าใช้จนชินตาแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะเปิดเจ้าตัวโหมด Eye เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นี่ Eye Comfort Shield นะครับสำหรับคนที่เป็นมีอาการมือถือจอเขียวนะครับ ลองเปิด Eye Comfort Shield ดูนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยลดในเรื่องของอาการจอเขียว เพราะบางทีจอเขียวมองแล้วมันไม่สบายตา แต่พอใส่เจ้าตัว Eye Comfort Shield เนี่ยมันจะมีความเหลืองติดมาด้วยนะครับพอมีความเหลืองติดมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดูจอแล้วมันไม่เหนื่อยมันไม่ล้าสายตานะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ควรจะต้องมาบอกเล่ากันนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของ จอกางไม่สุดนะครับ จอกางไม่สุด ก็ถามว่าเป็นปัญหาไหมจริงๆผมไม่เป็นปัญหาเลย เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนเคยใช้ตกไอ้โนเกีย บานาน่านะครับ มันก็จะเอียงๆแบบเหมือนกับว่าผมชอบมือถือที่มันเอียงเพราะว่าเวลาที่มันเอียงปุ๊บเนี่ยมันเข้ากับ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยมันแนบกับหูแล้วก็มันเข้าใกล้ปากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามัน ถือว่ามัน จุดเสียของมันกลายเป็นจุดดีของผมแล้วกัน ปัญหาของมันกลายเป็น ประโยชน์ของผมแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงนิดนึงก็คือในเรื่องของ Auto Brightness นะครับ เป็นตัวนี้เนี่ยคือผมพยายามนึกว่าเป็นที่อัปเดตเป็นที่เฟิร์มแวร์นะครับ แต่ว่าตั้งแต่เริ่มใช้งานมาเนี่ย มันก็เป็นตลอดก็คือในเรื่องของ Auto Brightness มันเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนแสงตามสภาพแวดล้อมไม่ทันนะครับ อย่างสมมุติว่าเราอยู่ ภายนอกอาคารนะครับ พอเปิดมาเนี่ย แสงมันก็จะสว่างไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อเราผมเข้าไปอยู่ใน ที่ที่มันมืดหน่อยเนี่ยแล้วเวลาเปิดใช้แสง เปิดหน้าจอเพื่อจะอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีอาการแสงวูบนะครับ เหมือนกับจะแสงมันจะสว่างจ้านิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยปรับลดลงมาตามสภาพแวดล้อม สภาพแสงที่พวกเราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยตรงนี้มันในบางทีเวลาเสพ คอนเทนต์จากมือถือหน้าจอแบบนี้เวลาเปิดปุ๊บมันวืบ แสงมันวืบใส่หน้าเนี่ยบางทีมันทำให้รู้สึกปวดตาล้าตานะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้วมันเป็นทุกอัปเดตเป็นทุกเฟิร์มแวร์ผมเลยไม่คิดว่ามันจะเป็นที่เฟิร์มแวร์หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะ ผมก็ยังมีอัปเดตมาอยู่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เฟิร์มแวร์ตัวไหนที่ดีเนี่ยผมจะไม่ค่อย ขยับอัปเดตมันไปสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีอัปเดตมาให้เราอยู่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังขอใช้เจ้าตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตั้งที่อยู่ที่ Android 13 นะจ๊ะ ก็ยังชอบอยู่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ใช้เจ้าตัว Galaxy Z Flip 1 เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังอยู่กันหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็หรือแชร์นะครับ Subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้sansernนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace แชร์ subscribe.